อยากให้ลองสังเกตกันก่อน เป็นอย่างนี้หรือเปล่าคุณตัวคุณผู้ชม ปัสสาวะบ่อยไหมโดยเฉพาะบางทีหลับๆอยู่ต้องสะดุ้งตื่นขึ้นมาเพื่อไปเข้าห้องน้ำนะคะ หรือว่าหิวน้ำบ่อย หิวบ่อย กินจุนะ แต่เอ๊ะ น้ำหนักมันลด เป็นแผลแล้วทำไมมันหายยากซะเหลือเกิน มีพฤติกรรมการกินนะ แล้วก็ไม่ออกกำลังกาย คือเขาบอกว่าทั้งหมดเนี่ยเป็นความเสี่ยงในการเกิดโรคเบาหวานได้ค่ะ และปัจจุบันนี้โรคเบาหวานที่ว่าก็เป็นโรคที่คนไทยเนี่ยมีความเสี่ยงค่อนข้างจะสูงเลยนะคะ ว่าจะเป็นกันเยอะเลย วันนี้เราก็เลยมีทางเลือกใหม่มาฝากกัน เรียกว่าเป็นการดูแลตัวเองให้ห่างไกลจากโรคนี้ ด้วยสารสกัดจากธรรมชาติ ซึ่งช่วยในการปรับสมดุลระดับน้ำตาลในเลือดเอามาฝากกันค่ะผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร S.O.M S-Balance มีส่วนประกอบสำคัญนะคะ จากเปปไทด์มะระขี้นก เจียวกู้หลาน และน้ำมันถั่วดาวอินคาด้วยค่ะ ซึ่งใน S.O.M S-Balance ไม่ใช่เพียงแค่มะระขี้นกธรรมดา แต่เขาเรียกกันว่าเปปไทด์มะระขี้นกค่ะ เข้มข้นมาก และเป็นนวัตกรรมที่รับรางวัลจากทั่วโลกนะคะเขาบอก 1 กิโลกรัมจะเทียบเท่ากับการกินมะระขี้นก 320 กิโลกรัม แล้ววันนี้กินง่ายเพราะว่ามาในรูปแบบของ softgel ด้วยนะคะ กินง่าย ร่างกายเนี่ยสามารถดูดซึมนำไปใช้ได้ทันทีค่ะ